ก็ดูแล้วนะครับที่แนทพูดมาที่อาร์มพูดมาครับหลักๆเลยก็อยู่ที่ตัวกุนซือนี่แหละครับง่าย
คือเราพูดกันด้วยระบบนะครับไม่ใช่ว่าเราจะไปจงเกลียดจงชัง
ๆครับ เข้าใจ
อคติอะไรเอริก เทนฮากนะ
อืม ก็อย่างที่ผม
ครับ
ด้วยตัวระบบเนี่ยมันเสี่ยงเราพูดด้วย
บอกแหละว่าตอนเนี้ย
fact จริงๆอืม
ก็มันอยู่ที่กุนซือแล้วล่ะครับว่าตรงเนี้ยคือเขาเคยทำได้ใน อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเขาเป็นกุนซือที่เก่งจริงๆอะครับการเปลี่ยนลีกอะครับมึงก็ต้องปรับเปลี่ยนให้ได้เหมือนคาร์โล อันเชลอตติอย่างเงี้ยผมเห็นเขาไปลีกไหนกูเห็นเขาก็คุมทีมสไตล์ในแบบของเขาคุมทีมเชลซีก็เป็นอีกบุคลิกนึงไปคุมบาเยิร์นก็อีกแบบนึงไปคุมมาดริดก็อีกแบบนึงเขาก็จะดูตัวนักเตะว่าไอ้ squad ที่อยู่ในทีมของเขาครับเฮ้ยมันก็ควรเล่นจะสไตล์นี้เว้ยควรเล่นสไตล์นี้ผมเห็นเขาไม่ได้ฝืนธรรมชาติของบุคลิกของตัวนักเตะหรือบุคลิกของทีมที่มีทรัพยากรอยู่ครับเหมือนกับมาดริดอย่างเงี้ยเขาก็ปล่อยให้กองหน้ามันเล่นไปเคยให้เห็นบทสัมภาษณ์ไหมผมก็ไม่ได้บอกอะไรคาริมเบนเซม่าเยอะครับไม่ได้บอกอะไรวินิซิอุสเยอะครับก็จัดตัวให้มันลงเล่นไปครับสุดท้ายเดี๋ยวมันก็หมุนผลัดกันเล่นกันเองก็ให้เขาลงกันด้านหน้าไปอะครับคือคำพูดผมอาจจะได้พูดประมาณนี้แต่ว่าเหมือนให้อิสระตัวผู้เล่นเล่นไปเลยในเกมรุกเพราะรู้ว่าไอ้3คนเนี้ยการหมุนสลับตำแหน่งการยืนอย่างเงี้ยพวกเนี้ยคือเซนส์ฟุตบอลเขาได้กันอยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ยที่อันเชลติเคยให้สัมภาษณ์อะเนาะ
อืม
ผมถามคำถามนึงนะผมถามคำถามนึงว่า แดนกลางอะครับถ้าเกิดแมนยูเราชุดนี้สมมติว่ามีอูกาเต้นะมีคอบบี้ไมนูมีบรูโน่แฟร์นันเดสครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะหาคลิปวิดีโอสักคลิปหนึ่งไปให้กับเอริกเทนฮากดูครับว่าเฮ้ยพี่เทนฮากมึงแม่งควรจะเล่นแบบประมาณเนี้ย เท่าที่ดูมามันมีมิดฟิลด์แผงชุดไหนบ้างที่เล่นได้ใกล้เคียงกับชุดเนี้ยที่แบบว่าเราอยากจะให้เป็นอย่างเงี้ยอย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะเฮ้ยแม่งอยากจะให้แบบเล่นแบบชุดคาเซมิโร่โทนี่โครสลูก้าโมดิชว่ะ
อื้อฮือ
อะไรเงี้ยพอจะมีไหมที่พอจะนึกออกว่าชุดกลางชุดไหนที่มันเป็นแบบ3คนเนี้ยเล่นได้ใกล้เคียงที่สุดหรือว่าอยากจะให้เป็นแล้วมันดูแบบมันพอเป็นไปได้อย่างเงี้ย
คือมันต้องถามก่อนว่าเราจะเล่นฟุตบอลสไตล์ไหนไง ใช่ไหม
วิธีการไหนเล่นแบบไหน
เออวิธีการมันเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยอย่างวันเนี้ย
ไม่ก็คือถามว่าสไตล์เอาสไตล์ที่แบบว่าแนทอยากจะให้เป็นอย่างเงี้ยหรืออาร์มอยากจะให้เป็นอย่างเงี้ย
อืม
พอมีไหมพอมีไหมนึก แดนกลางไอ้เซตที่มันเป็นอย่างเงี้ย คือเหมือนอย่างเช่นตอนแรกอะครับที่มีคาเซมิโร่อันนี้ผมพูดก่อนนะมีคาเซมิโร่มีลูก้าโมดิชหรือ
มัน
โทนี่โครสอย่างเงี้ยหรือยุคหนึ่งที่มีใครวะ ชาบี้อลองโซกับซามี่เคดีล่าครับของมาดริดในยุคมูรินโญ่ตอนนั้นนะครับที่เขาบอกว่าเฮ้ยแม่งมันไม่น่าจะเล่นด้วยกันได้แต่สุดท้ายกุนซือเก่งมันก็สามารถจูนนักเตะให้แม่งเล่นด้วยกันได้อย่างเงี้ย
ผมว่าอย่างแรกสุดมันอยู่ที่วิธีการเล่นน่ะแล้วค่อยไปเช็คคุณสมบัติสเปคนักเตะว่าเหมาะกับวิธีการไหม ซึ่งของแมนยูอ่ะคือพอแมนยูอ่ะมันมีข้อเสีย อันนี้ผมอธิบายแบบง่ายๆแล้วกันนะในความคิดของความเข้าใจของผมนะคือแมนยูชุดนี้มันมีข้อเสียคือแดนบนน่ะมันครองฟุตบอล
ครับ
กันไม่ค่อยเก่ง มันมีโอกาสเสียบอลกันง่าย ดังนั้นเนี่ย ในยุคของน้ามูหรือโอเล่เนี่ย เลยเป็นในลักษณะที่ไม่ได้เร่งโหลดตัวเยอะ ค่อยๆโหลดไปตามจังหวะ เพื่อที่จะมีผู้เล่นในเกมรับเนี่ยเยอะๆ อย่างบอลปีแรกของเทนฮากอ่ะที่ทำจบอันดับ3ไปจนถึงช่วงได้แชมป์คาราบาวเนี่ย ไม่ได้เร่งโหลดตัว แต่ใช้ผู้เล่นในเกมรับเนี่ยค่อนข้างเยอะ เน้นแบบรัดกุมไว้ก่อน พอเวลาข้างบนมันเสีย อย่างน้อยๆเนี่ยมันมีตรงกลางมาช่วยในลักษณะ counter pressing เอาฟุตบอลไปแย่งต่อ ซึ่งฤดูกาลนั้นได้กาเซมิโร่ ลิชา แล้วก็วาบิซาก้าเป็น3คนเด่นๆนะในการแย่งฟุตบอลน่ะ คือผมจะบอกยังไงเดียคือมันต้องดูอ่ะพี่โฟนว่าฟุตบอลที่เราอยากจะเล่นอ่ะเป็นแบบไหน แล้วตัวคุณสมบัติสเปคเราอ่ะเหมาะกับฟุตบอลแบบไหน ซึ่งผมดูจาก squad ทีมแมนยูอ่ะมันเป็นฟุตบอลครึ่งสนาม
อืม อืม
มันเป็นฟุตบอลครึ่งสนามที่ press เป็นจุดๆ press ตามจุด วัตถุประสงค์ในการ press อ่ะคืออะไร ง่ายๆก็เป็นฟุตบอลเหมือนลิเวอร์พูลอ่ะของอาร์เนอร์สล็อตอ่ะ
อืม
ที่เป็นฟุตบอลเล่นครึ่งสนาม press ตามจุดมันมีวัตถุประสงค์ในการ press อ่ะว่า press ในวันนั้นอ่ะพื้นที่ตรงนั้นอ่ะเพื่ออะไร อย่างวันที่ลิเวอร์พูลเจอแมนยูอ่ะเขา press กาเซมิโร่ถูกป่ะเป้าอยู่ที่กาเซมิโร่เลยเป็นกงเลยแล้วลายต่อไปคือไอเมนูเนี่ยเขาโจมตีพื้นที่เบอร์6เราเพื่อที่จะแย่งฟุตบอลแล้วเปลี่ยนจากรับเป็นรุกเพราะว่าตัวผู้เล่นในเกมรับเราน้อยแล้วเราเร่งโหลดตัวซึ่งแผนเราแพ้เขาทุกมุมอะไรแบบเนี้ยคือผมรู้สึกว่าถ้าจะให้จัดตัวแดนกลางอย่างที่พี่โฟนบอกนะแล้วเหมาะกับวิธีการเล่นทั้งข้อดีข้อเสียของเราอ่ะผมมองว่ากาเซมิโร่อ่ะเล่น
อืม
อืม
กาเซมิโร่กับเมนูนี่แหละยืนเป็น double pivot คู่กัน
อืม
แล้วก็ข้างบนก็ไอ้บรูโน่ก็คือเซตเดิมนั่นแหละแต่ปรับวิธีการคือไม่ต้องเร่งโหลด
อืม ให้ถอยต่ำลงมาเล่นเล่น
และเล่นกันใกล้ๆใช่และเล่นกันใกล้ๆเล่นกันใกล้ๆถ้ายกระดับเกมขึ้นไป
คู่กลาง 2ตัว
press สูงอ่ะผมรู้สึกว่า press ไม่ได้ทั้งเกมแล้วสุดท้ายก็ต้องโดนตีล่นถอยมารับอยู่ในแดนตัวเองอยู่ดีผมมีความรู้สึกแบบนี้นะ